ว้าว เสร็จอีกแล้วจ้า ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะคะ Toyota VIGO คันนี้เลือกใช้สเปคยอดฮิตเหมือนเดิม แรม สาม รอม สามสิบสอง ซี พี ยู แปด Core สองจุดศูนย์ นะคะ หน้าจอ คิว แอล อี ดี จากแบรนด์ KANZEN เหมือนเดิม ปุ่มอยู่ทางขวาหน้า ยู ไอ แบบนี้ก็รู้แล้วเนอะว่าของใคร เพราะเขาไม่เหมือนใครนะจ๊ะ ลูกค้าคันนี้เขาล็อกอินไว้เรียบร้อยนะ พวกอ่า Google Map อะไรพวกนี้ก็จะเป็นของเมลลูกค้าทั้งหมดเลย ทรัพย์เจริญประดับยนต์ คำสั่งเสียงก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้งานรวดเร็วทันใจ แบ่งสองหน้าจอกดปุ๊บมาปั๊บ แบบนี้เลย เพราะว่าอะไรคะ แค่แรมสามแต่เล่นแรงแบบนี้เพราะอะไร เพราะ ซี พี ยู สองจุดศูนย์ แล้วก็ ซี พี ยู สองตัวด้วยนะคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะ แบ่งสองหน้าจอก็ยังเล่นได้รวดเร็วทันใจเลย รถคันไหนมี control พวงมาลัยมีกล้องถอยเดิมก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ อย่างคันนี้ไม่มีก็ต้องเร่งเสียงเบาเสียงที่ตัวจอเนาะ ปรับแสงต่างๆ สามารถทัชสกรีนปรับได้หมดเลย แบ่งสองหน้าจออยู่ก็ยังสามารถทำงานได้รวดเร็วทันใจ นะคะ อ่า รถรุ่นไหนค่ายไหนนะ อยากได้จอ Android ตรงรุ่นสอบถามกันมาได้นะคะ เขามีให้หมดเลยนะ ส่วนราคาที่แตกต่างกันไปก็จะตามสเปคที่เราเลือกนะคะ อย่างคันนี้เขาเนี่ยมีแอปที่เขาชื่นชอบใช่ไหม เขาล็อกอิน Gmail เข้ากับตัว Play Store ไว้เรียบร้อยแล้ว แบบนี้ เขาก็สามารถดาวน์โหลดมาไว้ได้เลยนะคะ อย่าง Netflix Disney ถ้ามีสมัครไว้ก็ล็อกอินได้เนี่ยค่ะ เอ เอส Pay จุกต่างๆ โหลดมาเล่นได้เลย เปิดวิทยุได้นะ รับสัญญาณได้ดีชัดแจ๋วเลย
เสนอรายชื่อผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตครบทั้งสี่ร้อยคน
แล้วก็ตัว บลูทูธคุยโทรศัพท์บลูทูธฟังเพลงใช้งานได้เปิดเพลง
ขึ้นมาให้ที่ประชุมพิจารณารับรองหรือไม่
ผ่านเอ็มพี โฟร์ เอ็ม พีสาม ใช้งานได้นะคะอินเทอร์เน็ตแชร์ hotspot ก็ได้หรือว่าจะ
ซึ่งที่ประชุมพิจารณาแล้วยังไม่สามารถประกาศรับรอง
อ่า ใส่ซิมเน็ตก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ตามโปรโมชั่นเลยนะคะ คันนี้แถมฟรีกล้องถอย ระบบ เอ เอช ดี ภาพสวยงามคมชัดแบบนี้เลยนะคะ ดูได้เลยจะไม่เบลอนะ แล้วก็มุมกว้างมากๆเลย ของแถมก็ให้ของดีนะจ๊ะ แล้วก็ประกันให้หนึ่งปีทั้งตัวจอแล้วก็ของแถมเลยนะ ถ้าใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้แอดมินไปก่อนนะ ตัวจอไม่รู้จะพูดอะไร ของมันดีอยู่แล้วเนาะ อยากรู้ว่าแต่ละสเปคมันต่างกันยังไงก็ลองมาเล่นที่หน้าร้านกันดูได้นะคะ มีให้ลองเล่นมีให้เลือกหลายราคามากๆเลยนะ เลือกที่ชอบเลือกที่ใช่แอดมินยินดีให้คำแนะนำทุกท่านจ้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย